สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับเพจสุขภาพดีมีความสุข Giffarine by Kwan นะคะ วันนี้นะคะเรามีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะมาแนะนำนะคะ มาในรูปแบบของแคปซูลนะคะ เป็น softgel นะคะ หกสิบ แคปซูลนะคะ มีประโยชน์อะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ จะเป็นกรดไขมันที่มีประโยชน์นะคะ เป็นกรดไขมันสายกลาง เอ็ม ซี ที นะคะ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำมันอย่างอื่นแล้วนะคะ น้ำมันอย่างอื่นจะเป็นกรดไขมันสายยาวนะคะทำให้ดูดซึมได้ไม่ดีนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็นกรดไขมันสายกลางนะคะ ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้เร็วนะคะ จึงช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้นะคะ และสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วนะคะ ช่วยในระบบเผาผลาญของร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ มีงานวิจัยนะคะการรับประทานติดต่อกัน สาม สัปดาห์นะคะ จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้นะคะ ประมาณครึ่งกิโลเลยนะคะ และก็ยังช่วยในเรื่องของการลดความหิวนะคะ สามารถทำให้อิ่มได้ในระยะยาวนะคะ ลดความหิวจุกจิกนะคะ ต้านเชื้อจุลชีพ เชื้อรา เชื้อแบคทีเรียได้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่ ลดน้ำหนักแบบคีโตนะคะ สามารถใช้น้ำมันมะพร้าวตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของท่านที่มีอาการในโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์นะคะ น้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะคะช่วยได้เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวนะคะจะไปช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ในร่างกายนะคะ เอช ดี แอล ก็คือไขมันดีนะคะ ไขมันดีตัวนี้ค่ะก็คือคอเลสเตอรอลตัวดีก็จะสามารถที่จะนำไปสร้างเซลล์สมองนะคะ เพราะว่าเซลล์สมองนะคะต้องใช้ คอเลสเตอรอลตัวดีก็คือตัว เอช ดี แอล เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะน้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ให้กับร่างกายนะคะ ลดระดับ แอล ดี แอล คือลดไขมันเลวในร่างกายออกไปนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวนี้ค่ะมี เป็นกรดไขมันที่ดีนะคะ เราก็จะใช้หลักการรับประทานไขมันดีเพื่อขับไล่ไขมันเลวนั่นเองนะคะแล้วก็ยังช่วยในผู้ที่เป็นนักกีฬานะคะ คนที่ออกกำลังกายและต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ น้ำมันมะพร้าวก็ช่วยได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงผู้ป่วยเบาหวานนะคะ สามารถรับประทานได้เลยนะคะ ไม่มีอันตรายนะคะ สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อกันได้เลยกับเพจสุขภาพดีมีความสุขนะคะ
กล่อง สี่ร้อยยี่สิบ บาท ส่งฟรี